แล้วก็นี่คือบรรยากาศของสะพานสุขตาครับ บางปูครับนี่
สะพานสุขตาศาลาสุขใจ
ไงครับ นี่ซึ่งวันนี้ผมเอาขาตั้งอีกอันหนึ่งมานะครับมันเลยงอไม่ได้ครับ
อืม
ก็ไปกันแบบนี้ครับ
โอ้ นกบินกันไม่พักไม่ผ่อน
นี่ครับบรรยากาศ
ว้า
พระอาทิตย์ หลังพระอาทิตย์ตกไปแล้วฟ้าก็ยังสวยอยู่ครับ
ใช่ใช่มันยังมี
แล้วก็นกก็เยอะครับ
ยังเห็นวงเห็นวิวได้อยู่
ใช่แต่ว่าเป็นที่สังเกตครับว่าสะพานนี้คุณ
พี่ป้องสังเกตดูต้นไม้
ส่วนตรงที่มันอยู่แบบ ต้นสะพานน่ะนกจะเยอะนะแต่พอเข้ามาลึก
ใช่ใช่
ลึกจนเกือบจะถึงไอตัวศาลาสุขใจแล้วเนี่ยไม่ค่อยมี
คุณไม่เคยได้ยินคำว่านกรู้อ่ะ
รู้ว่าอะไรครับ
มันรู้ว่าแหล่งที่คนให้อาหารมันอยู่ตรงนู้นไงครับ
เพราะว่าร้านขายอาหารที่จะให้นกมันอยู่ตรงโน้นครับ
แล้วคนที่เขาก็ไม่ได้
ซื้อ
คนเขาก็ออกันให้อยู่ตรงนู้นเพราะนกมันเยอะคือต่างคนต่างคิดว่าเยอะ
ก็ร้านขายอยู่ตรงโน้นไงนกมันรู้
ไม่นกมันรู้ว่าคนเยอะตรงนี้คนก็รู้ว่านกเยอะตรงนั้น
นี่ไงครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศของ บางปูวันนี้ครับนกพลึบคนเพียบครับแต่คุณรู้ไหมจริงๆอะผมมาชอบท้องฟ้า ตอนที่พระอาทิตย์ตกไปแล้วมากกว่าอีกนะ
ใช่
เพราะว่าสีมันจะเยอะว่ะ
แล้วสีมันนวลตาด้วยพาสออกพาสเทลนิดนิด
เนี่ยดูดิไม่ถ้าคุณดูดีๆนะ คุณจะเห็นว่ามันถ้าดูด้วยตาเนื้อนะคุณจะเห็นว่ามันมีครบทุกสีเลยนะ
อืม เหรอ
อ่ะคุณเห็นว่าแม่งมีสีเขียวมีสีฟ้ามีสี
เดี๋ยวนะเหลือง สีส้มสีแสด
ส้มม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเลยคุณ
อืมเออว่ะแต่เหมือนโทนมันจะออกเป็น
นี่แหละ
ส้มเหลือง
ก็ค
เยอะเยอะกว่า
ุณจะเห็นแถบสีนั้นเยอะกว่านะเนี่ยบรรยากาศ
อืม
แล้วก็
อากาศเย็นๆหน้าหนาวครับ
อากาศเย็นๆครับผู้คนเยอะแยะผมขอยกกล้องสูงนิดนึง
อืม คือผมอยากให้ประเทศเราเนี่ยมันเย็นแบบเนี้ย
นี่โอ้ยตอนนี้นี่มันชิลมากเลยอากาศ
คือไม่ต้องเย็นมาก
ลมเย็นเย็น
เออแต่เย็นอย่างเงี้ยมันแบบอืม
ลมเย็นเย็น เอาให้ถึงเอ้ยคุณต้องไปให้ตรงที่เอ้ย
ไปให้ตรงนกเยอะๆ
นี่ไง
เอ้ย
จิกไว้จากมือตรงนี้เจ๋งว่ะ
เออเออเออใช่ผมต้องให้ตรงที่นกไม่เยอะ รอมันก่อน
ไหนดูดิ เมื่อกี้จิกไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวก็มาอีก นี่ครับ
รอมันก่อน
ดูครับ ดูครับมันจะจิกไปจากมือครับ
ทำงานหน่อยไอ้นก
เฮ้ยมึงอย่าบังดิ
อ่า
มึงต้องอยู่นิ่งๆดิแบบเป็นดี้
นี่ไง
นี่กูกำลังลุ้นของเวนดี้อยู่